แซนจะให้ก่อนไหมหรือหรือหรือยังไง ให้ไปก่อนไหม
แปลว่าอะไรคะ
วันนี้เดินทางมาที่สอนอทำไม
เดินทาง อ๋อมารับทราบข้อกล่าวหาตามที่เขา
ตามที่คือจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณแซนเนี่ยนะยังไม่ได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอเมื่อวานเนี่ยได้เห็นภาพ ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม มีการพูดถึงว่าคุณแซนไม่ไม่มาพบพนักงานสอบสวน ก็เลยได้มีการตรวจสอบครับพอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยได้แจ้งคุณแซนก็เลยให้คุณแซนมาในวันนี้ครับ
ซันก็เลย รีบมาดูว่าเขาแจ้งซันข้อหาอะไรถ้าไม่เป็นความจริงซันจะได้รีบแจ้งกลับค่ะ
ที่ผ่านมายังไม่เคยได้รับหมายแจ้งหมายเรียกใช่ไหมคะ
ไม่เคยได้รับค่ะ
คุณแซนทราบเมื่อไหร่ครับตอนที่เมื่อวานนี้หรือเปล่าครับ
เออตอนให้พี่ตุ๋ยเขาเช็คแล้วก็ประสานมาก็พอดีทราบว่ามีจริงๆก็เลยรีบมาดูว่าเขาแจ้งข้อหาอะไรอ่ะ
ทราบเมื่อวานช่วงเย็นๆนะครับจากการตรวจสอบ ทางพนักงานสอบสวนนะครับว่าว่าว่ามีออกหมายเรียกมาแล้วก็มีนัดเมื่อวานจริงวันที่สิบเอ่อเมื่อวานที่สิบห้าตอนเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาพอทราบเสร็จแล้วก็เลยประสานคุณแซนให้คุณแซนรีบเข้ามาฮะเพื่อมาดูว่าเขาแจ้งข้อหาอะไร
คุณแซนจำได้ไหมครับข้อความที่เขาระบุว่าเราไปพาดพิงเขาสัมภาษณ์ให้ที่ที่นู่นนี่คืออะไรบ้างครับ
ครับ
มันจำไม่ได้เลยค่ะว่ามันมีพูดพาดพิงถึงเขาด้วยเหรอเท่าที่ซันดูกี่รอบกี่รอบก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นประเด็นนี้นี่ก็คงจะต้องแจ้งกลับแล้วล่ะค่ะว่า อะไรยังไงเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนดีกว่าค่ะ
แต่คือวันนี้เราก็ปฏิเสธไว้ก่อนถูกไหมครับผม
ก็มันไม่เป็นความจริงฉันก็ต้องปฏิเสธค่ะ
มีความกังวลไหมคะ
กังวลเรื่องนี้เหรอคะไม่เลยค่ะ
อืมแล้วหลังวันที่ยี่สิบสามที่ว่าจะมีการแจ้งความหลายๆคนเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ยังยืนยันใช่ไหมคะ
หมายถึงว่ามหกรรม
ยี่สิบสามมิถุนายนอ่า
ตามธรรมเหรอคะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะใครพูดอะไรไว้ทำอะไรไว้ซัน พร้อมสู้ค่ะ
พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่าประมาณกี่คน
เออเดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนรอรอดูกันก่อนดีกว่าค่ะ
หลายคนอยู่ครับหลายคนอยู่กำลังพิจารณาอยู่นะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยพิจารณาไว้ในการเตรียมดำเนินการร่างฟ้องเพื่อยื่นฟ้องเองตามที่ได้เคยเรียนทางพี่ๆสื่อมวลชนไว้แล้วก็บางส่วนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพิจารณาดูว่าจะแจ้งความกับพนักงานสอบสวนหรือไม่นะครับแต่มีอยู่หลายคนครับ
หลายคนค่ะ
คุณแซนครับเมื่อวานคุณจินก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ท่าข้ามแล้วนะครับตอนนี้เขาบอกว่าคุณแซนจะมีถ้าเกิดอย่างนี้จะมีการเจรจาไกล่เกลี่ยเลยไหมครับหรือว่าเราไม่ไม่ไม่เจรจาอะไรทั้งสิ้นไหมครับ
อืมมันเลยเวลาสำหรับการไกล่เกลี่ยแล้วไหมคะ คนเราถ้าคิดได้ควรจะคิดได้นานนานแล้วอะค่ะ
เรามีจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรไหมครับ
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการแล้วก็ ว่าอะไรยังไงในในเรื่องนี้นะคะ
คือคือค่าเสียหายเรียกอยู่แล้วนะครับหลังจากพนักงานสอบสวนท่านมีความเห็นสั่งฟ้องแล้วก็ได้ยื่นเรื่องไปที่พนักงานอัยการนะครับโดยสิทธิ์ของผู้เสียหายก็สามารถเรียกค่าเสียหายได้ก็คงจะเป็นไปตามตัวเลขตามที่คุณแซนเคย
ค่ะ
ให้กับสื่อไว้นะครับ ครับ
คุณแซนครับอย่างไอ้คดีที่เป็นคดีที่ของเอ่อจังหวัดนนทบุรีอะครับคดีหลักเลยนะที่ทางคุณอัจฉริยะไปยื่นฟ้องนี่ยื่นฟ้องต่อศาลไปแล้วครับ
ค่ะ ไม่หนักใจค่ะ แต่ว่าฉันคิดว่าแบบทำไมเขาไม่สามัคคีกัน เรื่องแบบนี้มันจะได้จบเร็วขึ้น เขามีอะไรเขาก็ควรจะช่วยเหลือกันไหมคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็คือทำเพื่อแตงโมไม่ใช่เหรอคะ ทำไมดูเหมือนตอนนี้เขาดูเป็นทำเพื่อส่วนตัวอะไรยังไงกันแปลกๆอะค่ะ
แต่ก็คือไม่ไม่ได้หนักใจเลยใช่ไหมเขาฟ้องในข้อหาที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ
ใช่ ไม่หนักใจเลยค่ะ ไม่หนักใจเลยค่ะ ยังไงคนไม่ได้ทำอะไรผิด จะให้ผิดก็คงไม่ได้อะ ใช่
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับแซน